Name is Chatip Kemani. Now I am seven. This school. This school is beautiful. I love school. Thank you.
ขอเสียงปรบ
Welcome to Nayok Wadthanakor Udomthani School. My name is Tasni Bijongchat. Now I am fourteen years old. I am studying grade eight.
My name is Suchai Nawa. Now I am fourteen years old and studying grade eight. Today we will present the school in a short and easy way.
Our school
Learning skill, sports skill, and life skill. So we should to study in the school.
ความรู้ความสามารถ ทักษะนะครับทั้งใน นะครับด้วยความเอาใจใส่ของท่านผู้รับใบอนุญาตท่านผู้จัดการ ผู้อำนวยการอรุวรรณเชตุพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนายกการเชิญครับ
พระครูปริยัติโพธิสุนทร ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนนายกและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอรุวรรณเชตุได้กำหนดการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เข้าใหม่ ในแต่ละชั้นเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน สามเณรเก้ารูป รวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ทุนละ หนึ่งพัน บาท นักเรียนจิตอาสาช่วยงานโรงเรียนจำนวน สิบแปด คน และนักเรียนการแสดง สี่ คน รวม ยี่สิบสอง คน ทุนละ ห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้นจำนวน สามแสน บาท มูลนิธินายกพัฒนากรสงเคราะห์
รับทุนการศึกษาจากท่านผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน ขณะนี้ท่านผู้รับใบ อนุญาตโรงเรียนนายกวัฒนากร นะครับท่านได้เมตตามอบทุนประเดิมเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับซึ่งสำระดับอนุบาล หนึ่งนะครับ ขณะนี้ ท่านทันตแพทย์หญิงลดาวดีสัมฤทธิวณิชานะครับกำลังมอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนระดับอนุบาลหนึ่งนะครับต่อด้วยระดับอนุบาลสองและอนุบาลสาม โรงเรียนนายกวัฒนากรวัดอุดมธานี อยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับนักเรียนใหม่ระดับ อนุบาลหนึ่งนะครับที่เข้ารับมอบทุนในขณะนี้จำนวน สิบสอง คน บาลสามอีกหนึ่งคน ระดับ ประถมศึกษาปีที่ปีที่สาม ปีที่สี่ปีที่ห้าและ ซึ่ง มูลนิธินายกวัฒนากรโดยท่านแพทย์หญิงรัตวดีสำริดทิวณิชานะครับเป็นผู้มอบ ครับสำหรับระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับจำนวนสิบเอ็ดคนนะครับ คือท่านผู้รับใบอนุญาตและก็ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผมหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม ต้องครับ สาม ครับหนึ่งสองสามท่านครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับ ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณคุณจำนวยอินศรีขอขอบคุณ
สาม ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ท่านพลอากาศตรีวิเชียร